เปลี่ยนเฮดเดอร์แล้วได้อะไร มวยคู่เด็ดเฮดเดอร์ออกกลางสไตล์อีซูซุเฮดเดอร์ออกปลายสไตล์โตโยต้ามาดูกันใครจะน็อกเอาท์ สำหรับสายซิ่งแล้วระบบอับอากาศนอกจากจะมีเทอร์โบชาร์เจอร์มีอินเตอร์คูลเลอร์สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งที่คนมองข้ามไปก็คือเฮดเดอร์วันนี้สยามกูรูจะมาทดสอบไขข้อสงสัยว่าการเปลี่ยนเฮดเดอร์แต่งเนี่ยมันทำให้แรงขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าแบบไหนที่คุณควรจะเลือก อี พี นี้ที่เกี่ยวกับเฮดเดอร์เราจะแบ่งเป็นสองตอนแล้วกันนะผมครับสำหรับตอนที่หนึ่งเราจะมาทำการทดสอบเกี่ยวกับเฮดเดอร์แบบเหล็กหล่อเป็นเฮดเดอร์แบบสั้นเหมือนกันทั้งคู่แต่รูปทรงมันไม่เหมือนกันส่วนตอนที่สองจะเป็นการแข่งกันระหว่างเฮดเดอร์แบบสั้นเหล็กหล่อติดรถยนต์แข่งกับเฮดเดอร์แบบยาวผมคิดว่าทั้งสองตอนนี้มีความน่าสนใจที่ไม่เหมือนกันสำหรับการทดลองตอนแรกเราใช้รถรีโวในการทดสอบนะครับอย่างแรกให้ดูก่อนว่าเฮดเดอร์หน้าตาโคตรแปลกอะการดีไซน์แบบนี้เป็นของ Toyota Revo ผมว่ามันแปลกนะเข้าสี่ไปออกตรงหัวมีที่ไหนวะถ้าเกิดเป็นค่ายอีซูที่ผมเห็นมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วเด็กๆอะมังกรไดเล็กต่างๆจนถึง ดีแม็ก อะอีซูเนี่ยจะทำแบบนี้เข้าสี่แล้วออกกลางดังนั้นอยากรู้ว่าเฮดเดอร์แบบเข้าสี่ออกหัวของเดิมติด Revo อย่างเงี้ยกับเฮดเดอร์แต่งที่เป็นแบบเข้าสี่ออกตรงกลางของ Revo เหมือนกันมันจะทำให้รถแรงขึ้นได้หรือเปล่าเราจึง set up การทดลองขึ้นมาสองการทดลองจะใช้เทอร์โบที่มีขนาดเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือใบหลังก็ตามรอบแรกเราจะเอารถขึ้น dyno โดยใช้เฮดเดอร์เดิมติดรถยนต์ใส่คู่กับเทอร์โบเฟกตรงรุ่นมันจะเข้ามาแบบนี้ ที่เดิมแบบนี้หลังจากทดลองรอบแรกแล้วเราจะถอดเอาไส้กลางของเทอร์โบรีโวรุ่นนี้แบบนี้ไส้กลางของมันมาใส่กับเทอร์โบฝาหน้า สามพัน แบบนี้เพื่อให้จะประกอบเข้าไปในชุดของเข่าเฮดเดอร์แบบนี้ได้ดังนั้นเทอร์โบสองรุ่นนี้ที่เอามาแข่งกันนักมวยรุ่นเดียวกันน้ำหนักเท่ากันต่อยด้วยกันต่างที่เฮดเดอร์อย่างเดียวตามที่หลายๆคนเชื่อว่าเฮดเดอร์แบบออกตรงกลางมันจะต้องแรงกว่าเฮดเดอร์ที่แบบออกตรงปลายแบบนี้มาดูกันว่าความเชื่อนี้มันถูกหรือผิดหรือจริงหรือเปล่าสำหรับการทดลองรอบแรกของครับก็คือใช้เทอร์โบเฟกตรงรุ่นยัดเข้าที่เดิมได้เลยผมครับก็จะมีเทอร์โบหนึ่งลูกนะเนี่ยดูนะเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับเข็มขัดใช้ของเดิมได้เลยนะเนี่ยเข็มขัดรัดเห็นป่ะท่อเสียท่อเสียไม่ต้องแปลงนะใช้ของเดิมได้เลยนี่นะครับท่อเสียของเดิมได้เลยนะเป็นแผ่นเข็มขัดรัดของเดิมนะปากออกเทอร์โบได้ของเดิมได้เลยผมครับจะมีอินเตอร์คูลเลอร์ของเฟกผมครับแล้วก็จะมีกรองอากาศด้วยนะ ทั้งสองรอบใช้กรองเหมือนกันเนี่ยใส่กรองเฟกไปด้วย นี่นะทุกอย่างเดิมหมดไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งนั้นโอเคเดี๋ยวไปดูกัน จบกันไปแล้วการทดสอบรอบแรกที่ใช้เทอร์โบรีโวตรงรุ่นใส่เข้าไปคู่กับเฮดเดอร์เดิมติดรถยนต์ของโตโยต้ารีโวเก็บกราฟไว้แล้ว รอบ สอง มาดูกันว่าเปลี่ยนเฮดเดอร์ย้ายเทอร์โบขึ้นข้างบน โดยที่เราจะเอาไส้กลางของตัวนี้ อย่างนี้นะไส้กลางเนี่ยคือเป็นแบบนี้ไส้กลางถอดออกมา แล้วไปกลึงใส่ในเทอร์โบปาก สี่สี่ แบบนี้ที่เป็นฝาหน้า สามพัน ทั่วไปหกหลัง สามพัน กลึงใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันให้ดูว่า ดี ไอ วาย ทำเองที่บ้าน มันติดตั้งกันเองต้องแปลงจุดไหนบ้าง หรือว่าทำยังไงบ้าง ไปดูเป็นขั้นตอนกันเลย
พี่เนี่ยถ้าเราเราจะย้ายเทอร์โบมาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเราต้องเริ่มขั้นตอนไงบ้างครับผม
นี่เรามาถอด header ก่อน
อ่า
เราถอด header มาปุ๊บเราจะเจอปัญหาหนึ่งคือ อี จี อาร์ เราต้องทำการอุดมัน มันก็จะลำบากหน่อย อี จี อาร์ Revo แค่อุดก็เหนื่อยแล้ว
โอ้โหต้องอุดทั้งสี่รูเลยนะ
ใช่ แล้วก็พื้นที่แคบด้วย
วุ่นวายไปอีก
ออกมาแล้วหนึ่งท่อ และอีกหนึ่งท่อที่ลำบากที่สุด ต่อไปเนี้ยมันลำบากของจริงเลยนะพี่ <laughs> บอกให้
ถ้าเราติด ไอ อี จี อาร์ เสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อครับพี่
อ๋อเปลี่ยน header ตัวย้ายขึ้นบนใส่เข้าที่เดิมลงไป
แล้วต่อไปต้องทำอะไรบ้างครับพี่
เดี๋ยวต้องไปหันเทอร์โบ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังครับอีกยาว <laughs> แต่ติดโบแบบเนี้ยติดโบแบบเดิมอ่ะได้หลายคันแล้วเนี่ยแบบลงเข้าที่เดิมอ่ะอีกนานกว่าจะเสร็จ
แบบนี้เหรอพี่
ใช่ <laughs> ใช้เวลาหน่อย เราต้องตั้งเสื้อกลางให้ตรงก่อนแล้วเราค่อยไปตั้งฝาตั้งใหม่หมดเราจะเอาไว้แบบนี้เหลือ wastegate เราอีกงานแปลงอีกหูเดิมอยู่ข้างบนแต่ขา wastegate อยู่ข้างล่างเราจะต้องทำการเชื่อมเชื่อมขาล็อก wastegate ตรงนี้อีกลำบากไปอีกหลายขั้นวุ่นวาย
อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับพี่
หาตำแหน่งฝาครับว่าเราจะเอาไปทางไหนง่ายที่สุด
อันนี้อันนี้เราต้องทำอะไรเนี่ย
ตัดท่ออินเตอร์ครับ ให้มันได้ทรง
คือเราต้อง handmade ขนาดนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ของเก่ามันเข้าไม่ได้ครับพี่เราต้องทำใหม่หมดเลย
ก็ไม่ได้มันไม่ใช่ทรงเดิมมันแล้ว
เออ ทำอะไรพี่อันนี้ขั้นตอนอะไร
เชื่อมเข้ารูปครับ
เชื่อมเลยเหรอต้องเชื่อมใหม่ด้วยเหรอพี่
ใช่
คือถ้าทำเองจริงๆแม่งวุ่นวายมาก
ใช่
เดี๋ยวผมบอกพี่ตากล้องไปนอนรอละพี่ก็ทำไปแล้วกันนะ
<laughs> ไปนอนรอได้เลยครับ ตอนนี้กำลังประกอบท่ออินเตอร์อยู่ครับท่ออินเตอร์
แล้วเหลืออะไรอีกครับพี่
ท่ออินเตอร์ท่อกรองแล้วท่อเสีย
อ๋อเหลือท่อเสียงท่อหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวท่อเสียอีกท่อหนึ่ง
หลายท่อแล้วนะ หลายท่อแล้วนะบอกผมหลายท่อแล้วนะ
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
อันนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายไหมเนี่ยพี่
ใช่เดี๋ยวใส่ท่อ
อ่าใส่ท่อ
ใส่ท่อก็เสร็จแล้ว
โอเคคือแม่งตั้งแต่เช้าอ่ะจนแม่งเย็นแล้วเนี่ยลูกค้ากลับหมดแล้วป่านเนี้ยผมว่า
โอเคติดตั้งเรียบร้อยเอารถขึงพืชเรียบร้อยบน dyno ไปดูกันก็เหมือนเดิมนะเหมือน step หนึ่งชุดอินเตอร์ก็เป็นชุดเดิมนะครับแต่ได้มีการดัดแปลงท่ออินเตอร์นี่นะดัดแปลงเรียบร้อยเฮดเดอร์เปลี่ยนแล้วเทอร์โบจากตอนแรกกับตรงนี้เราย้ายมาอยู่ข้างบนแปลงท่อเสียใหม่แต่ที่โชคดีที่ว่าใช้ท่อยางตอนนี้เข้ากับกองเดิมได้มาดูกันว่าระหว่างเปลี่ยนเฮดเดอร์จากออกปลายเนี่ยมาเป็นออกกลางแบบนี้ย้ายเทอร์โบขึ้นไปข้างบนมันจะแรงขึ้นจริงๆหรือเปล่า การทดสอบมาสองรอบวิ่งรอบละสาม run นะแล้วทำเป็นค่าเฉลี่ยออกมาเป็นกราฟเฉลี่ยมาดูนะครับผมครับเส้นปะข้างบนเนี้ยคือตัวที่เปลี่ยนเฮดเดอร์ตัวที่เป็นจุดๆเป็นเฮดเดอร์เดิมโรงงานจะเห็นว่าการเปลี่ยนเฮดเดอร์ออกกลางตั้งแต่ สามพันสี่ร้อย รอบลงไปจะเห็นกราฟมีการเปลี่ยนแปลงเป็นนัยสำคัญแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ส่วนหลังจาก สามพันสี่ร้อย รอบไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเท่าๆกันดังนั้นส่วนที่มันเปลี่ยนแปลงหลักๆก็คือช่วงก่อน สามพันสี่ร้อย รอบก็ไปลองทดสอบกันเองว่าถ้าเกิดไม่อยู่บน dyno แล้วอยู่บนถนนจริงจะรู้สึกหรือเปล่าเพราะในกราฟเนี่ยมันค่อนข้างนิดเดียวนะครับสำหรับเหตุผลที่ผมคิดว่าการเปลี่ยนเฮดเดอร์แบบตรงกลางแล้วไม่มีผลเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นผมคิดว่าเฮดเดอร์แบบเดิมจากรถยนต์อย่างเงี้ยการเดินทางของไอเสียจากตรงเนี้ยถึงจุดนู้นอ่ะมันค่อนข้างไกลแล้วมันต้องรวมผ่านท่อกันมาท่อเดียวกันเห็นปะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันมีการรวมกันอยู่ที่ตรงกลางซึ่งการเดินทางมันย่นมาทั้งคู่ทั้งซ้ายและขวาไม่รู้เหตุผลนี้จะถูกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าส่วนตัวความเห็นของผมมันเป็นแบบนี้มาดูจุดเด่นของเฮดเดอร์เดิมกับเฮดเดอร์แบบแต่งแล้วกันถ้าเกิดชอบแบบว่าไม่ต้องแปลงอ่ะใส่เทอร์โบลูกเดียวแล้วจบรถไม่ช้ำไม่ต้องตัดไม่ต้องเฉือนไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำท่อเสียคุณใช้แบบนี้เทอร์โบตรงรุ่นคือจบแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบวัยรุ่นสายซิ่งที่อยากเปิดกระโปรงมาเห็นป้ายแดงแบบนี้โชว์ว่าเทอร์โบมันแรงเปลี่ยนเทอร์โบมาแนะนำว่าสายซิ่งคงต้องเปลี่ยนเฮดเดอร์อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลยว่าคุณชอบแบบไหนได้ทั้งสองแบบสำหรับคนที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการทดลองในยกแรกหรือคนที่เคยมีประสบการณ์เรื่องเฮดเดอร์มาช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยว่าคุณมีประสบการณ์เปลี่ยนแล้วขับสนุกขึ้นแรงขึ้นหรือเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยอย่าลืมติดตามมวยคู่ที่สองเฮดเดอร์แบบยาวไม่ว่าจะเป็นเลสหรือเป็นเหล็กวัสดุไม่เกี่ยวคือเราโฟกัสที่ว่าแบบยาวกับเฮดเดอร์แบบเหล็กหล่อแบบสั้นในรถคันเดียวกันมันจะแรงขึ้นจริงๆอีกหรือเปล่า